บาดแน่ อ้าวน้อแม่ตกมาถึงสมัยนี้ เนี่ย โยมฟังลำไหลกว่ากันกับฟังเทศตามสังเกตเบิ่งแล้ว เงินก็ได้กว่ากัน แม่ใหญ่เอ้ย แม่ใหญ่เอ้ยคันมาเทศมานั้นจมบ่ในมือนบแม่ใหญ่เอ้ย แม่นบ่อีแม่บ้านเฮาแม่นบ่ <laughs> บ่แม่นดอกเนาะ อ้าวน้อแม่กันฟังเทศว่านั้นจมบ่ในมือนบพนา ทั้งหลับเหงานอนที่อ่อนใจบ่แข็งกามเงเจ็บขาแล้วก็ยังเหี่ยวปวดบ่าไหล แม่ใหญ่เอ้ยบ้านจังหนึ่งคนดอกว่า บ่แม่นบ้านโน้นคำโพเฮาดอก บ้านจังหนึ่งพระเทศแหลกเงินแถมสมภารมาท่านใดพอใบ เหลียวบางโมนก เข้ากระบินเข้าปู กายม โอ้ย โอ้ยเอียน้อยน้อมนาง อ้าวน้อแม่สมหัวใจกะโยมนั้นอย่าเก่าล้ำมาเป็นเทศอยากให้เจ้าหัวหลานจานสำรองนี่ละโลกขึ้นปอน โอ้ยทั้งจอนผาสบู่ เนี่ยแต่ว่าทำพระองค์อามทางเวไนเพิ่นกะวาง แม่ใหญ่เอ้ย คิดเบิ่งเปียงตั้งแต่อาตามาเที่ยวหาดอกเทศแหลกพอเดี๋ยวนี้เพิ่นกะสั่ง จังสิขอบอกไว้สาก่อนการฟังธรรมเด้อแม่เด้อบ่คือลำกับเพลงสิต่างกันดอกคนสั่น เนี่ย หมอลำนั้นสัมปปีตั้งแต่เขาสิว่า แม่ใหญ่เอ้ยบ่มักหาโยเลื่อยบัดใดเจ้าจอพระไทย เนี่ยพระนั้น เด เทศจังสันกะบ่ได้ เทศจังสีกะบ่ได้อันใดบ่สมควรบ่ชวนใจคนดูบ่ถูกหูคนฟัง จังคอยจ่าถึงจ่า โอ้ยน้อแม่บาปโยมฟังแหลงฟังธรรมกนาเซียน อันนี้แม่นแม่ออกบ้านเอิญผลดอกว่า บาดไม่ออกบ้าน โน้นคำโพนี่แม่มาฟังเทศแหลกผู้ลังคน นั่งนบมือโยแท้แหล นั่งเบิดหน้าโยแพ้แว กีตาน้อยกะบ่แก่อีแม่โอ้ย แกะออกในขี้ตานี่แม่ <laughs> ให้อีแม่เราถอดแว่นตาแกะเลยวะ ซ้ำต่อแม่มันแหงค่าตาแล้วผู้จังหนึ่งก็ได้เพิ่นก็บ่กล้าแกะคือแม่หรอก เอาแพ้ไว้หันละภาษาขี้ตา <laughs> เอาห้อมบุญจักหน่อยเนาะอีแม่เนาะเพราะว่าเห็นเพิ่นลังเพิ่นไหลมาเนี่ยโอ้ยพอได้ข่าวอุปสรรคเนี่ยข่าผ่าไก่เนี่ยจักหน่อย เฮ็ดจังไดก็ว่าบ่เป็นละมันทุกข์มันยากอาศัยน้ำผู้เพิ่นห่างผู้เพิ่นมีละ คำผู้ใดมีมันก็มาเพิ่มมาเติมได้แม่เด้อค่านักสวดหมู่นั่นละ ค่าเหล้าค่าเบียร์ ตั้งแต่โยมพ่อโยมแม่มากินมาท่านน้ำจังซี่กะหาลังเทียเพิ่นบ่กินอยู่นี่กะติดไม้ติดมือแม่เด้น้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่สปอนเซอร์โคลาสไปพุ่นละพุ่นละขวดละขวดพุ่นตัว ที่มันหมดสิหมดหน่อยแต่บ่เหิงแม่นบ่แม่บางหวานจะว่าบ่ <laughs> บาดเน่ อ้าวเนาะแม่มือนี้เป็นมือสุบปะเลิกเจิดจากหน้าผ้าซองเวหนดอกแม่เอิง สารวนเจ้าเสียงซองปัตตาเพพื้น ดังเป็นทิวสังเขื่อนสุริโยแกงตะวัน น้อแม่น้อต่างคนกะต่างไปต่างมาต่างยังอยู่รวยรวยได้ทำสร้างดอกแกงกิน มือนี้แม่ไม่ใหญ่เอ้ยบ้านอีแม่บุญมา เอาบุญบวช อ้ายเสียงบุญตา โกนผมโกนคิ้วเรียบร้อยแล้ว หน้ากะเขาเรียบร้อยแล้ว ก็เลยแต่งดอกกองบุญเด้อแม่เด้อ ให้โยมแม่โยมพ่อสละทุนทำทานดอกความกันในวันนี้ แม่เอ้ยแม่มีหลายหรือมีน้อยตามใจโปรตีแต่งมีปัจจัยกระดาษแบ่งทั้งก่อสารและดอกไม้ได้มารวมดอกแตงทาน มาแต่แม่โยมแม่พวกหมู่เจ้าโยตะวันตกตะวันออกโยข้างในและข้างใต้ สั่งมานั่งดอกเฉยเฉย แม่ใหญ่เอ้ยสิเบายังเลยสั่นบ่นอจังเฉย แม่เอ้ยแม่อดบ่สงสารนาง อายเสียงบนตากำพาพอดอกแม่เด้อ นั่งโยกเก้าอี้นี่มีบ่ นั่งโยหน้านี่มีบ่ โกสิซอยกองบุญกองบวชทานปัจจัยกระดาษแบ่งมาทำสั่งดอกแตงบุญ ว่าจังไดล่ะอีแม่โกจะนั่งโยกข้างข้างตะเวนออกตะเวนตก จกถ้าแม่คนโยมมานั่งเสยแต่นอนี่ แม่เอ๋ยแม่ฉันใจดีใจล้นมาทำทานกันแจกใจ สิได้บุญหลายหลายพร้อมของบวชมือนี้พระราจางสิทรงน้ำสาธุเด้อแม่เด้อพวกเจ้าท่านไว้ก่อนกันดี โพดเริ่มท่านไว้นี่กันดี เหลือผู้กำลังสิมาทานกันดี เหลือผู้เริ่มเงินยืมเงินน้ำหมูมาทานก็ดี ยืมกันแล้วก็คืนเงินให้กันแน่ มันเป็นบุญเลิกแล้วก็แล้วแต่เธอเราสิว่าเด้อ โอ้ยน้อแม่บุญกะจังสิได้ดอกไปนาจังสินดี แม่เอ้ยแม่ท่านบาทหนึ่งจังสิไหลขึ้นเป็นสาวเด้อแม่เด้อ น้อแม่น้อกันแม่เจ้าท่านเศร้าไหลขึ้นเป็นรอย มีบ่น้อพวกคนท่านแบ่งลอยให้ไหลเข้าเป็นพันสาธุไปท่านแบ่งลอยยกมือขึ้นมากันนะ นาน แม่เอ๋ยแม่กันเจ้าท่านแบ่ง รอยให้ไหลหาเจ้าเป็นพันได้แม่เด้ง แต่ว่าในมือนี้อันพวกท่านแบ่งพันว่าท่านมีจักคนอยู่ จิตต่อแม่บังอ่อน พอสลาบุตรกับพี่และน้องผู้เป็นเจ้าภาพมือนี้พ่อสิได้บ่แบ่งพัน ผู้ใดสิได้บุญก้อนกันเด้อละบางพี่และน้องลูกเด้อ อีพ่อเฮาถ่าอยู่อีพ่อร้องเฮาหั่นน่ะ กับบ่ลูกบ่โยกะสิบ่คิดฮอดอีพ่อเด้อมาเด้อพ่อได้มาก่อนก็ได้ไปสิใจก็กันละว่างลูกเนาะพ่อเนาะ ลูกสาวก็ลูกชายก็มีพ่อได้อยู่ได้กินสุโขสุคนแล้วภาษาพันเดียวเนอะลูกกับแม่บางอ่อนอย่าให้เพิ่นได้เลื่อนหยังภาษาหมู่พี่หมู่น้องเชื่อๆอยู่นี่ก็มีแม่บางอ่อนนั่นล่ะผู้ดีก็หมู่ใจสปอร์ตก็หมู่เนาะแม่เนาะ นะลูกเด้อแม่เด้อ โอ้ยน้อแม่จังมาในมือนี่พวกหมอเจ้าท่านแล้วแม่ให้ไหลขึ้นไปมองเก่าไอ้โยมแม่โยมพอทุ่มลูกเต้ากันไปนะอยู่สำบายอย่ามาทำการค้าหากำไรไก่ได้ง่ายง่ายกลายเป็นอย่างไก่ย่างสตางค์นั่นในลัง ขายขนมข้าวต้มผัดมีแตงโมถึงกระโปงกระนมปลากระตัวกระเด็นเนื้อไอ้เจ๊ไก่ต้องไก่ซอย หน้าเล็กขาเสียไม่เงินนี่ไหล เดินเดินเล่นข้าวทองเจ้าผู้ละแสน200,000 300,000 4 2เนี่ยเด้อ เอาละน้อน้อแม่บัดนี้จึงมาเข้าเรื่องจบบทบาทจำเนียง เสียงมนตากระบวดแล้วบักห้องมาปลูกแก้วที่ทำสั่งเนี่ย ว่าเฮนาแล้วละนางสัตว์หาอยู่ ก็ว่าเล่นไปสะดอกอีแม่ ว่าซื่อๆดอก ว่าแล้วก็บ่ได้เนาะ คันได้ก็เอาอีหลีหั่นละ โอ้ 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 นา โอ้ย ข่อยหังว่าแดดสิไล่พระแล้วเนี่ย